สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านใช้งานน้อยสภาพดีเลยค่ะ กับรถ Nissan navara Caliber 2.5LE ตัวท็อปปี 2008 ค่ะ รถใช้งานน้อยโดยมากจะจอดเป็นส่วนมากนะคะ ขับไปแล้ว 130,000 กว่ากิโลเมตร หน้าหลังสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักและไม่เคยจมน้ำค่ะ สีสวยใช้ได้เลย มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันค่ะ รถสวยพร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีใช้งานได้ดีตามปกติ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 cc เทอร์โบค่ะ เครื่องดีอัตราเร่งดีใช้ได้เลย คานหน้าเดิมแผ่นเพจอยู่ครบ สภาพสวยสมบูรณ์ กระโปรงเดิมสวยค่ะ ช่วงล่างดีแชสซีสวยพร้อมลุยใช้งาน กระบะไลเนอร์สวยๆ ท้ายเดิมน็อตยึดฝาท้ายแน่นๆ สภาพดีเลยค่ะ มาพร้อมชุดแต่งบันไดข้างสวยๆ ล้อแม็กเดิมสวยยางดีดอกยางเหลือๆเลย ประตูแคบสามารถเปิดได้พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย เบาะผ้าคู่หน้า พร้อมชุดหุ้มเบาะหนังสวยๆเลยค่ะ เบาะแคบเป็นเบาะหนังสภาพดี ภายในโดยรวมถือว่าสวยใสเลยทีเดียว รถมีแอร์แบ็กคู่หน้าเบรก SRS คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ดีตามปกติ แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถสวยพร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายเพียง 159,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจแนะนำให้ไปดูรถและไปทดลองขับกันก่อนตัดสินใจกันได้เลยนะคะ รถอยู่แถวโลตัสพระราม2 ติดต่อเจ้าของรถได้ที่เบอร์ 0859217346 ค่ะ หากมีข้อสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ